จะมาแจ้งอะไรมาเตือนนะครับ เออ เซิร์ฟนี้ผมอันนี้นะครับไม่ได้ทิ้งนะ แต่พวกคุณต้องมีแล้วแหละเพราะผมโปรโมทไปสองอันแล้วนะครับ ผมจะมาบอกข่าวดีนะครับ พี ไอ พี หนึ่งหนึ่งมานะครับ โอ้โห สุดยอดนะ ที่ผมเล่นนะเป็น พี ไอ พี รวมนะ แต่นี่ พี ไอ พี หนึ่งหนึ่งมาแล้วนะครับ มีคนเข้ามาเยอะมากมายนะ ผมจะไม่เอาชุดไปก็ได้หรือไม่ ผมไม่รู้นะครับ แต่มันจะเอามีมีดหล่นดอทมาให้นะ เนี่ยครับ ไม่รู้นะครับทำไงถึงให้มีดหล่น แหลกอีกแล้วเฮีย เนี่ยกดตรงมันนะครับ แล้วมันก็จะนับ นะครับ ผมจะได้เจอกับใคร มีใครเข้าไปตรงนี้นะ อ่าไอ้เหี้ยมันเข้าไปแล้ว โอ้ ผมก็ไม่ค่อยจะชอบเลยนะ อ๋อมันเอาแถวนี้ได้แล้วเหรอ ไม่บอกผมก็ไม่รู้เลยนี่ ก็โง่อยู่ตลอด อ๋อแล้วผมจะพีเนี่ย มันมากดตรงนี้มั้งผมไม่รู้นะครับ เนี่ยมาแล้ว อ่าโอ้โห พีพีหนึ่งหนึ่งมาแล้วผมดีใจมากๆโอ้โหสัตว์เก่งกันด้วยนะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่าผมจะบอกข่าวดีให้ใครทำ intro สวยๆนะครับ เออก็ทิ้ง ข้างล่างคุยกับผมได้นะครับผมอยากได้ intro มากเลยตอนเนี้ย ผมขอ ผมโปรโมท channel ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครทำให้ผมเลยนะครับมี คลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ โย่ ห้ามมีใครมาท้ากูนะ ผมดีใจมากๆเลยนะครับ นี่ครับผมเล่นแบบนี้นะ ถ้าผมเล่นแบบนี้นะครับ ตบไล่สัตว์เด้ออย่าพูดมาก